ที่เราไปทำเมนเนี่ยมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ไปทำเมนแล้วทีนี้ไปทำเสร็จ บันไดมันสามทาง ทางแรกเนี่ยทำ5 วันเสร็จเลย ปุ๊บอย่างเงี้ยไม่เกินครึ่งเดือนเสร็จเราก็คิดเนาะอันนี้บันไดสอง ตัวฝั่งตะวันตก ไปทำมันก็อีก3 วันเสร็จนะเอาบอกว่าหมูอย่างเงี้ยสบายหมื่นกว่าบาท จิบจิบทีนี้พอบันไดหน้าเมนปุ๊บวันเดียวแยก4 ตัวพังหมดเลย กลับมาบ้านได้4-5 วันเอาละทีนี้มันปวดมันปวดมันนอนอย่างเดียวบ่าย 2 โมงเลยเปิดแอร์นอนเลยผมไม่สนใจหรอกมันเหมือนกับ เราเป็นหุ่นยนต์น่ะแข็งทื่อมันก็เดินแข็งนี้แหละแขนขาเนี่ย บีเหมือนเราใส่น็อตนะเจ็บทรมานเดินก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยทีนี้ก็ไปรักษาพอดีเนี่ยผมขี่รถมาเป็นหมอถ้ำเขาทำขันห้าเขาบอกว่าสัมภเวสีเกาะตัวผมมาดำมองไม่เห็นของเยอะว่ะแรงเขาว่าอย่างเงี้ย
การของยายจันเนี่ยแกมีอาการพฤติกรรมยังไงบ้างอะฮะ
ก็บางทีก็ดีดีครับแต่พูดเหมือนคนแก่เวลาเดินนะมันแข็งเหมือนหุ่นยนต์จะหันก็ต้องอย่างนี้ครับ บางวันก็เป็นเด็กแบบพูดเสียงเด็กอะเมื่อคืนเนี่ยเขามาเล่าผมว่ามีคนแก่นะมาทับ แล้วก็มีเด็กอะมาแย่งกินเขาไม่ได้กินเขาหิวเด็กมันหิวก็คนแก่มารุมกินแล้วก็ใครๆไม่รู้มารุมแย่งกินหมดเลยเราก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นแล้วผมก็ไม่เคยไม่มีอะไรมันมายังไงแต่ผมมารู้ตัวว่าผมไปทำโรเมนอะไรเนี่ยผมรู้
นั่นก็คืออาการเบื้องต้นเนี่ยก็คือก็จะมีอาการร้อง
ใช่
มีการแบบขยับตัวไม่ได้
ร้อน ไม่ได้แล้วก็ใจในท้อง ผมถามว่าพอหายแล้วค่อยๆฮือผมถามมันเป็นไรอ่ะ มีใครเอาเลื่อยไปเลื่อยในท้องเอามีดกรีดหัวใจอะไรเงี้ย ให้กูตายซะดีกว่าไม่อยู่แล้ว
ไอจุดเริ่มต้นวันนั้นน่ะที่เราไปทำเมนเนี่ยมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ไปทำเมนแล้วทีนี้ไปทำเสร็จ บันไดมันสามทาง ทางแรกเนี่ยทำ5 วันเสร็จเลย ปุ๊บอย่างเงี้ยไม่เกินครึ่งเดือนเสร็จเราก็คิดเนาะอันนี้บันไดสอง ตัวฝั่งตะวันตก ไปทำมันก็อีก3 วันเสร็จนะเอาบอกว่าหมูอย่างเงี้ยสบายหมื่นกว่าบาท จิบจิบทีนี้พอบันไดหน้าเมนปุ๊บวันเดียวแยก4 ตัวพังหมดเลย พอซ่อมเสร็จปุ๊บวิ่งมาทำเอาอีก2 ตัวนี้ยิงก่อนที่เหลือยิงก็พังไอ้เด็กที่ซ่อมมาบอกเจ้าระวุ้งเจ้าที่มันแรงนะผมก็เลยซื้อพวงมาลัยไปไหว้เตาเผาแล้วทีนี้ก็ทำเสร็จก็ 4-5 วันผมก็ไปรับเงินที่เสร็จงานหมื่นกว่าบาทกลับมาบ้านได้4-5 วันเอาละทีนี้มันปวดมันปวดมันนอนอย่างเดียวบ่าย 2 โมงเลยเปิดแอร์นอนเลยผมไม่สนใจหรอกมันเหมือนกับเราเป็นหุ่นยนต์น่ะแข็งทื่อมันก็เดินแข็งนี้แหละแขนขาเนี่ย บีเหมือนเราใส่น็อตนะเจ็บทรมานเดินก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยทีนี้ก็ไปรักษาพอดีเนี่ยผมขี่รถมาเป็นหมอถ้ำเขาทำขันห้าเขาบอกว่าสัมภเวสีเกาะตัวผมมาดำมองไม่เห็นของเยอะว่ะแรงเขาว่าอย่างเงี้ย